ความจริงก็ตั้งใจจะมาให้ที่นี่แหละนะแต่ว่าม <c oughs> ันเดินผ่าน <c oughs> ผู้สื่อข่าวที่สภาก็เป็นลองๆพวกเรานี้แหละก็เลยก็ผ่านเดินผ่านไปไม่ได้ก็เลยต้องเสียไม่ใช่เสียข้อมูลที่จะมาให้เราต้องให้ไปตรงนู้นเลยเอา,เอ,อเ,อาเอาเรื่องใหม่เรื่องอะไรดี ของวันปีใหม่ปรีชลนะครับ <einfach> ก็ขอให้ให้ให้รอมันถึงปีใหม่ก่อนเพราะว่ามันเป็นเรื่องใหญ่เนะเรื่องใหญ่แล้วเป็นเรื่องที่ผมอยากทำมาตลอดชีวิตการเป็นนักการเมืองของผมเนี่ยเรื่องนี้ผมทำเสร็จแล้วเนี่ยผมก็คิดว่ามันเป็นเรื่องที่แก้ปัญหาให้กับคนส่วนใหญ่ของประเทศได้ ผมเลยอยากทำนะอยากทํามากๆแต่ผมอยากให้เกียรติทุกภาคส่วนที่จะต้องมาร่วมทํากันก็เลยอยากให้มันพร้อมๆกันเรื่องที่ท่านสุขธรรมมาตลอดที่ดังๆหนึ่งเด็ดน่าจะเรื่องโคนะฮะใช่เรื่องนี้มันก็ก็อาจจะใช่เหรอนะผมเคยเสียน้ําตากับเรื่องนี้มาครั้งหนึ่งแหละเพราะผมคิดว่ามันเสียโอกาสกับกับคนจนอ่ะคนจนคน แล้วก็เราดูแล้วผู้บริหารเนี่ยเขาเห็นด้วยมากแล้วก็ไม่ให้ไม่ให้ทาเล็กให้ทําใหญ่นะผู้บริหารของพักละก็มันก็เป็นโอกาสดีแล้วก็ดี๋ยวนี้ก็เลยาทาให้มันเรียบร้อยถ้าทําเล็กๆเนี่ยก็มันก็ไม่ต้องใช้เวลาอะไรมากแต่ทําใหญ่เนี่ยมันก็ต้องทําให้ละเอียดละออครับก็ถ้าทำใหญ่ ก็กำลังซื้อของประเทศเพิ่ม GDP อะไรออกมาได้นะครับก็เหมือนโครงการใหญ่ๆอื่นนั่นแหละนะครับแต่ก็จะไม่ใช้กอบบาลอะไรมากมายก็รอรอนี้ก็แล้วกันนะครับเอาเรื่องอื่นสิเรื่องอื่นอืมเออก็ ไม่เอายังไม่บอกลุ้นเอาบ้างสิแหมอะไรอะไรนนฮะผมนี่มันกำหนดมาตั้งนานแล้วแต่ต้งองรอความพร้อมของส่วนอื่นด้วยนะส่วนอื่น เขาจริงไม่ได้คุยอะไรกันเลยนะครับแต่มันเป็นพัฒนาการพัฒนาการที่ต้องเป็นอย่างนั้นนะเมื่อกฎหมายเขาว่ามามันก็ต้องเดินเดินไปตามแนวทางของกฎหมายมีกฎหมายหลายฉบับของของแต่ละกระทรวงที่สร้างกฎหมายขึ้นมาแล้วแต่ไม่ได้เดินต่อและการใช้ประโยชน์ ที่จะเกิดประโยชน์กับการพัฒนาประเทศเนี่ยมันก็ไม่ได้ใช้เมื่อมันไม่ได้ใช้มันก็เสียโอกาสนั่งรอเสียนหนังสือกนไปวันวันมันได้แค่นั้นมันไม่ใช่มันไม่ใช่เป็นการพัฒนาประเทศพัฒนาประเทศจะต้องคิดเอาประโยชน์จากกฎหมายที่เขาเขียนมาเพื่อสังคมเพื่อประเทศชาตินั่นแหละ มันคือการเมืองที่ดีนะครับก็ like, oh มันจังหวะมันลงกันพอดีไงจังหวะมันลงกันพอดีนะแล้วถ้าโดยปกติสังคมข้าราชการไทยเนี่ยเขาก็จะอยู่กันไปแบบสบายสบาย นะไม่ค่อยคิดอยากจะทำอะไรที่มันเป็นเรื่องใหม่ๆเพราะเรื่องใหม่ๆก็มันก็หวาดเสียวกับองค์กรการตรวจสอบแล้วองค์กรการตรวจสอบบางคนก็ไม่อยู่ในมาตรฐานนะไม่อยู่ในมาตรฐานถึงแม้คนส่วนใหญ่ก็อยู่ในมาตรฐานแต่มางทีมันก็ทำให้ คนที่ถูกตรวจสอบสติสตางคมันเสียใช่ไหมสติวั่นเฟือนไปเลยบางคนเพราะว่าไม่ไม่ชัดเจนในตัววิชาการหรือว่าในกฎหมายบางครั้งถึงถึงว่ามันมีเด็กฝากเยอะไงเด็กฝากก็ไม่ค่อยเก่งแต่มีลูกเส้นลูกฝากพอไปทำงานกันปุ๊บก็ไม่ค่อยคล่องไม่ค่อยเดินไง ไม่ค่อยพัฒนานี่คือพัฒนาการของบ้านเมืองที่เป็นอย่างเงี้ยเอผมผมดูนะว่าแนวทางของการดำเนินการตรงนั้นเนี่ยมันจะเสียโอกาสของคนอื่น <c oughs> เสียโอกาสของคนอื่นเพราะว่ามันถโกผลกระทบ ข้อมูลข่าวสารออกไปแล้วก็คนทำงานเราคิดว่าถ้าปัญหามากไม่ทำดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยเพราะมันไม่ได้บังคับให้เขาทำแต่มันเป็นพัฒนาการของวันเวลาของกฎหมายนะกฎหมายมันออกมาตั้งแต่ปี60ถึงวันนี้ก็5ปีกว่าในมาตราหนึ่งของกฎหมายนั้น่ะ มาตราดูเหมือนจะเป็น43บอกว่าเมื่อครบ5ปีมันต้องเอามาสังคายนากันในกฎหมายฉบับนั้นว่ามีอะไรสมดุลไม่สมดุลก็ต้องมาปรับแก้นี่มันเกิน5ปีไปแล้วนะเกิน5ปีก็ถ้าเราไม่คิดจะพัฒนาบ้านเมืองก็นอนอยู่เฉยๆคอยเสียนหนังสือไปวันๆแค่นั้นหรือประเทศเราจะอยู่ได้ไหวไหม กับการที่ไม่อยากจะคิดทำอะไรนะอยู่ไปทรงโซนไปอยู่ในตรงนั้นถ้าทุกคนคิดกันอย่างนั้นหมดเราก็เป็นประเทศที่คอยใช้แต่เงินงบประมาณเงินงบประมาณก็มีน้อยนิดแค่นี้แล้วมันจะไปทำอะไรได้เราต้องทำอะไรที่มันเป็นการแก้ กฎระเบียบข้อบังคับที่มันพัฒนาสู่ความเป็นสากลทุกด้านไม่ใช่ด้านใดด้านหนึ่งนีมันก็จะทําให้ประเทศเราเนี่ยมีอินคัมมากขึ้นในรูปแบบอื่นหรือช่องทางการหาเงินเข้าประเทศเนี่ยเราเคยเพิ่มช่องทางการหาเงินเข้าประเทศมากน้อยขนาดไหนในรัฐบาลที่ผ่านๆมาเนี่ยผมอยู่มานาน40ปีกับการเมืองตรงนี้ผมพูดได้เพราะผมเห็นชัดแล้ว ปะที่ากขา,า,ายอยู่เนราสามารถชี้แจงประชาชนที่ยังไม่สงสัยเนชี้แจงได้เลยผมก็ชี้แจงได้ทั้งๆทงี่ผมไม่ได้เกี่ยวเลยนะผมเพราะผมเข้าใจมันชี้แจงได้ผมถึงออกไปพูดให้ในขณะที่ผมดูแล้วคนไม่มีใครพูดแล้วมันจะเข้าใจผิดกันไปตลอดผมก็เลยพูดจะมองทิศทางของความตั้งใจดีของราชการ ออกมาส่วนหนึ่งแล้วภูมิคุ้มกันเขาก็ไม่แข็งแรงเขาก็ไม่กล้าว่าจะเดินต่อแต่ไม่ถ้าการที่ไม่เดินต่อความเสียหายเกิดขึ้นกับคนอื่นๆที่เขาควรจะได้รับประโยชน์จากตรงนี้ทําไม v ีไถึงจะต้องมาถูกจองจจาตรงนี้เพรากฎหมายมันจะเดินไปพัฒนาในเรื่องนี้กับผู้อื่นเขาเขาก็ไม่ได้มันเป็นอย่างนั้นกมมีาารองว่ มันไม่ใช่อย่างนั้นคือไม่ใช่ไม่ใช่อย่างนั้นอย่าไปถามออกนอกกรอบแนวทางอันนั้นมันเป็นความเฉพาะนะที่ถามเนี่ยอันนั้นอันนั้นเป็นเรื่องของข้อเท็จจริงเรื่องเรื่องของการอยู่นอกอยู่ในเนี่ยมันเป็นเรื่องของการตรวจสอบแพทย์นะแล้วก็เอกสิทธิ์ส่วนตัวของการออกไป เยี่ยมเยียนผู้ต้องขังแต่ละรายเนี่ยถ้าผู้ขังเขาไม่ยอมให้เยี่ยมเยี่ยมไม่ได้หรอกมันเป็นเอกสิทธิ์ที่ที่เขาบอกว่าเขาไม่เปิดเผยก็ต้องไม่เปิดเผยมันเป็นทุกคนนะผูะ้ต้องขังทุกคนนะที่อยู่ในเรือนจำเนะี่ยแล้วเขาจะต้องขึ้นบัญชีไว้ว่าในสิบคนนี้มีใครบ้างที่ขอเยี่ยมได้นะเราอยากจะไปเยี่ยมอยากไปตรวจเขาโทษ ทำเปนได้ที่ไหนทำไม่ได้เดี๋ยวเขาจะเข้าใจอีกใจไม่กว้างเลยปกปิดไม่ให้เขามีกฎกติกาอยู่แล้วว่าอย่างเวลาน้องๆน,นักศึกษาเนี่ยที่ถูกจองจำเราอยากไปเยี่ยมก็ให้เยี่ยมที่ไหนไม่ให้เยี่ยมโดยเขาเองไม่อนุญ,ญาตใครไปเยี่ยมไม่ได้นอกจากทนายความหรือญาติที่เขาสนิทสนม อ้ที่พูดกันก็พูดกันไปนะครับในในการบัิการบ้างอะไรบ้างก็เขาไม่อนุญาตก็ไม่ได้เพราะมันเป็นเอกสิทธิ์ของผู้ป่วยแล้วไปถามเขาเป็นโรคอะไรเจ็บป่วยอะไรเขาไม่ได้เปิดเผยเปิดเผยได้เขาฟ้องไต่หาใช่ไหมทุกคนน่ะไม่ใช่เฉพาะรายใดรายหนึ่ง เปิดเผยไปโดยโดยเราอยากจะเปิดเผยไม่ได้ไม่ได้ไม,ไดมันไม่มันไม่ใช่สิทธิของของแพทย์หรือของใครต่อใครใช่ไหมเนี่ย <Yeah. S 2> ได้แล้วใช่ไหมพอแล้วใช่ไหมโอ, <Okay. S 2> อเค